อันนี้อันนี้คือเจ๋งมากนะครับผมเอาไว้ใช้กับที่บ้านบ้างนะครับอ่ะ
อ่า
อันนี้คุณตาก่อนสวัสดีคุณตาสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ คุณตาบอกว่าดูดูคลิปผมเยอะไหม
เอ่อดูคลิปมาตั้งแต่ ห้าห้าห้าหกปีก่อน
ห้าหกปี
เออห้าหกปีก่อน
ถือว่าเป็น
ก่อนก่อนซื้อรถไถด้วยเออ
ก่อนซื้อรถไถด้วย
เออก่อนซื้อรถไถด้วย อืมดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆของคนอื่นถูกถูกแต่ไม่ซื้อซื้อของช่างเบิร์ดเขาว่าเขาบริการดีเออ
นี่
เออเขาบริการดีก็จริงจริงเออ
จริงไหมจริงไหม
เออจริงเออ
อันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาลุงนะ
เออนี่
ผมเห็นไก่ผมก็เลยอัดวิดีโอ
<laughs> นี่นี่เป็นของจริงเออใครถ้าถ้าใครจะซื้อ รถเกี่ยว มือสองของญี่ปุ่น ก็ให้ติดต่อกับช่างเบิร์ดนี่
นี่ขอบคุณครับดูโชว์เสื้อโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยเปิดเสื้อหน่อยเปิดเสื้อหน่อยโลโก้นี่อ่า
อ่า โอ้ เออนักบินนะว่า
ลืมตาลืมถามคุณตาชื่ออะไร
ชื่อรถ
คุณตารถเดี๋ยวเขาไม่รู้คุณตารถนะครับ
คุณตารถ ครับ
คุณตารถได้สอนผมเรื่องการทำปลั๊กไฟอัตโนมัติ ไอ โอ ที ตอนช่วงเช้านะครับนี่วันนี้ผมก็เลยมาบริการคุณลุงนะครับที่เถียงนานะครับผมแล้วก็ได้คุยกันวันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปสั้นๆถ้าใครอยากดูคุณตารถเกี่ยวข้าวนะครับ โก กรอย้อนกลับไปนะครับอยู่ข้างหลังนะครับผมนะวันนี้ผมช่างเบิร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่หน่อยหนึ่งสอง
ครับ
อ้าวโอเค